สวัสดีครับ ผมเจอ บ้านที่มาสร้างใกล้บ้านผมอีกแล้วนะฮะ นะครับผม อ่ะเฮียขึ้นไม่ได้ คือบ้านหลังเนี้ยมันอยู่ด้านบนเหนือเหนือบ้านผมมาหน่อยหนึ่ง นู่นบ้านที่เลดรอบที่แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ใกล้ๆกัน ผมจะเลดบ้านหลังนี้ก่อนเลย โอเค เออต้องผมเอาระเบิดมาพอดีนะ ผมต้องแปะให้ ให้มัน ไม่พลาด ตุ้มตุ้ม เออไม่ติดอีก ใช้ระเบิดแปดลูกครับสองประตูนะ ระเบิดทำงานช้ามาก ผม อยากได้อีกระเบิดหนึ่งมาเรียนนะแต่ แต่ไม่มีขายอะไร แต่ผมหาไม่ได้ว่าไม่ใช่ไม่มีขาย เอ้ย เสียว วางสองลูกนี่เสียวมาก มีคนมาบ่วะ ผมไปดูก่อนว่ามีคนมาป่ะ ต้องระวังนะ เราต้องไม่ประมาท พยายามมอง โอเคระเบิด ดับอีกแล้ว ผมได้ยินเสียงระเบิดดับนะเมื่อกี้ โอเคหนึ่งประตูไปละ ตัวที่สอง เราต้องพยายามไม่พลาดนะ ถ้าพลาดนี่จบเลยนะ โอเค ลุงคน ตอนนี้ทะลุมาถึงด้านในแล้ว อย่างที่ผมคิดไว้ บิวเขา ต้องเขาเพิ่ง ผมต้องทำลายเตียงเอาทิ้งอะ ถ้าเขาเพิ่งเลิกอย่างเงี้ย ไม่มีผ้า เขามีลูกซองเหรอ โอเคเหลือหนึ่งละ ผมที่ขุดบิวนี่ก็เพราะว่าผมต้องวาง เออต้องต้องวางประตูนะ ประตูนอก เวลาวางก็เอาอันนี้ไว้ด้านใน อ่า ของนี้ไม่มีของอ่ะ damage ทำทำ damage ได้เยอะมาก กล่องนี้มีของอืมของเยอะอยู่ โอเคผมจะขยายบ้าน เอาไว้ทำคลิปหน้าแล้วกัน โอเคการ raid ก็จบเพียงแค่นี้นะ ก็ ขอบคุณที่ดู โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันนะทุกคน แต่ผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย